สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างโต้งนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเอ่อช่างโต้งจะพามาดูนะครับ วิธีการนะครับ ออกแบบพอร์ตลมนะครับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เอ่อผมจะทำพอร์ตลมที่สามารถแบบ สามารถจูนได้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปตัดไปหั่นนะครับนะครับ วันนี้นะครับนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็น นะครับ เราต้องวันนี้จะใช้เป็นเป็นโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนเดี๋ยวเราจะพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมเขียนไฟล์เสร็จผมก็จะพิมพ์ออกมานะครับ ตัวนี้ผมเขียนตอนนั้นตอนนี้ผมเขียนไว้สามไฟล์นะครับเพื่อนๆนะครับนะครับ ผมเขียนไว้สามไฟล์นะครับ ก็คืออันแรกคือพอร์ตลมแบบยาวนะครับนะครับ ตัวนี้ผมกะว่าไว้ทำไปสำหรับเอ่อเป็นพอร์ตลมสำหรับตัว ตู้พอร์ตหลังนะครับเอ่อตัว ซับวูเฟอร์ หกจุดห้า นิ้วนะฮะ sub เอ่อดอก เอช เค นะครับ เอช เค หกจุดห้า เอ่อที่ แปดสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยเอ่อ ก็มีเพื่อนก็มีเพื่อนทักมาอะไรเงี้ยถามว่าเอ้ยมัน พอดีคุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าเอ้ยช่างโต้งลองทำที่มันแบบ ที่มันปรับได้ด้วยไหมอะไรเงี้ย ผมก็ ผมคิดอยู่พักหนึ่งกันนะครับ ว่าเอ๊ะทำไงวะอะไรอย่างงี้นะครับ ผมก็เลยเออเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย ผมก็จะทำเป็นตัวทำเป็นแบบสั้นนะครับนะครับนะครับ ทำเป็นแบบสั้นนะครับนะครับ แล้วก็เอ่อมีตัวต่อนะครับ นี่นะครับ นะครับ มีตัวต่อนะครับ คือคือสามารถแบบ คือคือเสียบเพิ่มได้นะครับ หมายความว่าเอ่อถ้าเราถ้าเราใส่ตัวสั้นไปแล้วนะครับ เนี่ยใส่ตัวสั้นไปแล้วหรือหรือเพื่อนอยากจะใส่ตัวยาวเลยก็ได้นะครับนะครับ ตัวยาว แต่ว่า ตัวยาวมันก็ต้องไปตัดอะไรเงี้ยเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเราใช้เป็นตัวสั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามันแบบ เอ้ยมัน แรงอัดภายในตู้มันไม่ได้นะอะไรอย่างนี้นะครับ หรืออะไรอย่างนี้นะครับลมมันออกเร็วเกินอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เราก็เสียบตัว เสียบตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเสียบตัวต่อเพิ่มนะครับ เพิ่มเพิ่มระยะให้มันให้มันยาวขึ้นนะครับ เอ่อนะครับ มันจะได้แบบ เอ่อลมมันจะเดินทางช้าลงนะครับ จะออกช้าลงอะไรอย่างนี้ครับ ก็อาจจะทำให้มีเอ่อแรงอัดภายในตู้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ เบสก็จะมาดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะครับ สามารถเสียบได้แบบเอออันนึงมาเสียบอันนึงเอ๊ะยังไม่พอใจนะครับ เสียบอันนี้ไปอีกอันนึงยังไม่โอเค เสียบสองอันอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อเพิ่มได้ผมว่า ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะนะครับ เพราะว่า ผมเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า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 ผมผมคิดว่าเอ่อเวลาที่ เวลาที่เราต่อ ไอ้ที่เวลาที่เราประกอบตู้นะครับ อย่างสมมติตู้เปล่าใบหนึ่งเนี่ย เอ่อ มันจะมีปัญหาเพราะว่า เพื่อนๆนะครับ ใช้ใช้ดอกมันบางทีเราใช้ดอกตามอารมณ์เราเนาะ อย่างสมมติแบบ เออบางทีเราใช้ เอช เค หกจุดห้า นะครับ ใช้บาง บางทีเราก็ไม่อยากใช้ เอช เค บางทีเราก็อยากใช้ดอกยี่ห้ออื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าค่าพารามิเตอร์ของดอกเนี่ย ความความนุ่มความอ่อนความแข็งของแก้มอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่เหมือนกันเนาะ มันก็เลยจะทำให้แบบคือเสียงที่ออกมามันมันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทีเนี้ย ซึ่งบางทีตู้เนี่ยตู้เราซื้อมาแล้วแล้วมันปรับไม่อะไรไม่ค่อยได้นะครับเนาะแต่มันก็จะมีพอร์ตลมนี่เนี่ยที่เราสามารถปรับได้นะครับ ผมว่านะ สามารถปรับช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ช่างโต้งก็เลยเออเดี๋ยว เดี๋ยวลองทำพอร์ตลมพลาสติกดูซินะครับ แล้วก็ทำแบบที่มัน ต่อได้นะครับ ต่อเป็นสองท่อนได้ได้เนี่ยผมน่าน่าน่าสนใจนะครับ ก็คือสามารถว่าเฮ้ยมัน ลองต่อเพิ่มแล้วเสียงมันจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ลองมันสามารถลองนะก็ถอดได้ แต่ถ้าถ้าเราเสียบไปแล้วปุ๊บถ้ามันดีแล้วก็ แตะกาวร้อนนิดนึงนะครับ แต้มกาวร้อนนิดนึงก็คือจบเลยนะครับผมว่าเออผมว่าเป็นอะไรที่ ที่โอเคนะครับ เนี่ยเนี่ยผมว่านะ เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ก็คือให้ให้ดูวิธีการออกแบบพอร์ตลมนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเป็น เป็นโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะพอเนี้ยเสร็จแล้วปุ๊บ เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเรา เดี๋ยวเราเราเออเขาเรา convert ไฟล์เสร็จปุ๊บเราก็จะไปลงในเครื่องพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมลองนี้ก่อนเดี๋ยวลองมันมันสามารถยืดได้นะ หมายความว่ายืดยืดในโปรแกรมนะครับ มันสามารถยืดในโปรแกรมได้นะ เดี๋ยวผมลองดู ชิป นะครับ นะครับ <coughs> นะครับ มันสามารถยืดได้นะผมว่านะ อ๋อต้องเอานี้ออกก่อน ไปเก็บก่อน นะครับ เนี่ยครับคือสามารถให้สั้นให้ยาวได้นะครับ นะครับ โอเค เนาะบางทีถ้ามันยาวเกินเราก็ปรับสั้นนะครับเนาะแต่ทีเนี้ยพอเราเราพิมพ์ไปแล้วมันก็จะมีปัญหาว่าเออแบบเอ้ยพิมพ์ไปแล้วอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะแก้ได้นะครับผมก็เลยทำเป็นแบบ สองท่อนไปเลยนะครับนะครับเนี่ยสองท่อนนะครับ มีท่อนสั้นกับท่อนยาวนะครับไอ้มีท่อนมีท่อนสั้นตัวนี้แล้วก็มีท่อนต่อ นะครับโอเคผมโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวลองพิมพ์ออกมาดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ แต่ผมว่า work แหละ เพราะว่ามันจริงไซส์มันก็คือเหมือนปกตินะครับ แต่ว่ามันมันเพิ่มเพิ่มฟังก์ชันมาก็คือสามารถปรับได้นั่นเองนะครับ พอมันปรับได้ปุ๊บทีนี้มันก็เออมันก็ง่ายนะครับ เวลาจะปรับทรงปรับเสียงแล้วเสียบต่อเสียบต่ออะไรเงี้ยผมผมว่าดีนะผมว่าดีนะนะครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมชอบปรับพอร์ตลมนะครับเพราะว่า บางทีปรับแล้วมันเหมือนเหมือนเสียงมันมันมีมันมีเอกลักษณ์ของมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นถ้าพอร์ตสั้นเอ่อถ้าพอร์ตสั้นมากๆอย่างเงี้ยลมมันออกเร็ว เอ่อเสียงเบสมันจะมา เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า เอ่อช่วงปลายนะครับ ช่วงที่เราแบบช่วงปลายมันก็จะแบบเบสมันจะรัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรายืดยาวมาหน่อยอะไรเงี้ยครับ ช่วงปลายมันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับนะช่วงแบบเร่งสุดๆมันก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องลองดูเนาะ นะครับ อันนี้เป็นเป็นแนวทางนะ นี่ผมเป็นไอเดียเฉยๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ว่าเออถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับ เป็นมันเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ โอเคครับแค่นี้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแค่นี้เอามาแบ่งปันนะครับ วันนี้ผมนั่ง ผมนั่งเขียน ผมนั่งเขียนไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปลอง จะไปลองกับเครื่องพิมพ์นะครับ นะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ออกมาดูแล้วก็เดี๋ยวลอง test กันนะครับ เดี๋ยวรอดูผลเดี๋ยวผมจะมารายงานผลอีกทีนึงนะครับนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับ รบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเฟนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ ร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ